สวัสดีแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับเกม Pokkén Tournament นะครับ ในคลิปของลูคาริโอนะครับ เราก็ให้โหวตกันไปครับ สรุปว่ามานิล่านะครับก็เป็นฝ่ายชนะแบบค่อนข้างขาดเลยทีเดียว โอ้ทำไมคะแนนมันขาดจังเลยเนี่ย โอเคเซต support ที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็นเซตของจิราชินะครับ แล้วก็อิยูฟุนครับ เอามาทำไมครับเซตนี้ ไม่มีใครใช้ <laughs> เห็นว่ามันล้างมากเลยไม่มีใครใช้เลยนะครับ งั้นเราจะใช้กันหน่อย มา คู่แรกนะฮะเราเจอกับชลัวนะครับ หรือว่าโคมไฟนั่นเองครับ E3 นะครับ 257 แมตช์นะฮะที่เล่นมานะชนะมาทั้งหมด 113 ครั้งนะครับ rate win เขาอยู่ประมาณกลางๆนะครับเนี่ย 13.97% นะครับ จากประเทศญี่ปุ่น โอเค โคมไฟไม่เจอกันนานมากเลยนะ แหมช่วงนี้ชาโดมิทูฮอตมากฮอตจริงๆครับ เจอแม่งเกือบทุกครั้งเลย ถ้าไม่เจอชาโดมิทูนะครับ ก็จะไปเจอพวกกาเบียสแล้วก็ มิวทูนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ รอบแรกครับมาบิววิปมาไม่โดนครับ วิ่งนำร่องก่อนนะฮะเมื่อกี้ผมยังไม่ warm world เลยเนี่ยมาเล่นกันเลยนะฮะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาจะได้ render ไวนี่ Knock Off เข้าไปครับ เคาน์เตอร์ไลท์นี่ Night Slash นี่ขวนเข้าไปครับ แล้วก็ปิดด้วย Knock Off ครับถ้า Knock Off ครับเมื่อทุบสำเร็จนะฮะจะทำการลด CG gauge ของอีกฝั่งหนึ่งนะฮะแล้วว่าเป็นท่าที่ดีมากโอ๊ยโดด smoke ครับลด defense ทำไมมือมันยาวเหลือเกินกระโดดก็ไม่พ้นเหรอเนี่ยอะไรเฮกอะไร ทิ่มลงไปโดนมือมันยาวมากเลยนะเนี่ย อะไรเนี่ยฮะไปแล้วครับซีจีเบิร์ครับจังหวะนี้ใช้ให้คุ้มหน่อยครับ เพราะว่านี่มานิวล่าครับเขาแปลงได้ไวมากพอๆกับชาโดมิทูนะครับอะไรอีโมกาเอาไปเลยนี่นะ Sonic Slash เรียบร้อยครับเน้นๆเลยฮะ น่เป็นท่าเคาน์เตอร์นะครับสำหรับมานิวล่านะครับเป็นท่าที่ออกไวมากแบบออกแบบฉับพลันจริงๆ โอเคครับมาต่อที่รอบที่2ครับบีมอะไรอยู่ข้างๆนี่นะขวนเข้าไป มา Knock Off ไม่หลบได้ฮะอุ้ย ยาวจริงๆครับเฮกอะไรกระโดด Icicle Crash แล้วก็ทิ่มลงไปทะลวงตีปกติครับแล้วก็ Agility แล้วก็ Fury Sweep โอ้ฟอกโกครับมาขัดจังหวะซะก่อน บ้าจริงโอ้โหลุกขึ้นมาครับโดนจับอีกทีหนึ่งครับโอ้โหลด defense ไป2คันแล้วครับตอนนี้ เอ้ย ยังไงดียังไงดีเดี๋ยวอะไร smoke อะไร smoke ให้โดนหน่อยมา ทะลวงลงไปตีปกติครับแล้ว Agility แล้วก็ Fury Sweep ครับนี่นะกระโดดทะลวงเข้าไปโอ้ติดเคาน์เตอร์ครับหมุนเลยไปครับซีจีเบิร์ดครับอุ้ยกดผิดครับไปกดจิราชิจะกดธรรมดานี่นะ Sonic Slash ไม่กันได้ละกันได้ละครับสวนด้วยเคาน์เตอร์เรียบร้อยครับสำหรับเกมแรกนะฮะเราก็ชนะชินโรมาได้นะฮะก็พยายามจะล็อกหลบนะ มานิล่านี่เล่นเป็นไหมไม่ <laughs> เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับต้องให้ ชนนี่นะครับหรือว่าโนไมแซเป็นคนเล่นนะฮะเขาค่อนข้างจะเป็นกว่าผมนะครับโอเคงั้นเรามาดูกันต่อครับในคู่ต่อไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้นะฮะเราเจอแล้วนะครับสำหรับคู่ต่อไปนะฮะเราเจอกับ Shadow Mewtwo ครับโอ้โหอเล็กฮะ A5 นะฮะ 6,000 ครับ926 แมตช์นะฮะชนะมาทั้งหมด 5,522 ครั้งนะครับ rate win เขาอยู่ที่ประมาณ 79.73% ครับจากประเทศนิวซีแลนด์นะฮะ นี้เราเริ่มจะเพิ่มพูดประเทศแล้ว <laughs> ให้มันดูเหมือนแบบว่า ผู้ท้าชิงมาจากประเทศแล้วน้ำหนักเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ เอามานิวล่าครับ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะแต่ว่าไม่น่ารอดอ่ะผมนะไม่น่ารอดไม่ใช่ Shadow Mewtwo ครับมาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับมาดูสไตล์การเล่นของอเล็กคนนี้หน่อย จะได้รอดครับสำหรับ Shadow Mewtwo ครับยังไงโอ้ Earthquake ไม่โดนตีโอ้เฮ้ยมันเคาน์เตอร์ทันด้วยเหรอเนี่ยผมเพิ่งรู้เลยเนี่ย อะไรโอ้โห Psywave ครับแล้วก็สลับจาก Slash เป็น Vortex ครับ teleport อะไรทะลวงเข้าไปใส่เคาน์เตอร์โอ้ไม่ทะลุครับโดนเคาน์เตอร์สวนกลับมาครับเขา recover เพิ่มเลือดครับ Reflect อะไรค่อยๆเดี๋ยว ผมก็ไม่รู้ combo ของมานิล่ามากนักนะ นี่นะเอ้ยเอ้าให้ได้อะใน Slash หรือ Flamethrower เหมือนจะเป็นผมนะ ถาตีเข้าไปโอ้โห Reflect ครับ Earthquake มากันได้ มีอีกรอบหนึ่งครับ โอ้ไอ้นี่ไม่เข้าสแปมนะ Earthquake นี่น้องออเข้าไปครับตบเกตไปก่อนอะไรอุ้ย โดนจับกลับครับเมื่อกี้ผมก็จะจับนะแต่ว่าโคตร anti-air ครับแล้วก็มันเด้งกลับมาแล้วก็โดนจับกลับอีกทีหนึ่งครับโอ้เรียบร้อยครับโดน Shadow Mewtwo นำไปก่อนครับ 1-0 เราคงต้องใช้ในการเพิ่มเลือดแล้วล่ะ โอเคครับมาต่อที่รอบที่2ครับ ยิง Psywave โอ้โหมันติดตามนี่หว่าลืมไปว่ามันเลี้ยวได้ด้วย Thunder ไม่โดน Knock Off ไปไม่โดนเตะลงมาอย่างนี้ตีโอ้โหมันเคาน์เตอร์ทันเหนียวเนี่ย มาหลุดไป Knock Off ไปทีนึงครับเขาจะจีดาชีครับเพิ่มเกจครับ anti-air แล้ว Knock Off ไปทีนึงนี่เพิ่มเกจทำไมจับครับแล้วก็ตีเข้าไปด้วย Ice Punch มาลงมา Knock Off ไปโอ้โหช่องว่างครับของ Knock Off ครับเพราะมันจะทำอะไรไม่ได้หลังจากที่ Knock Off เสร็จครับโดนจับครับแล้วก็แปลงครับ Mega Shadow Mewtwo X ครับ Wave มากันได้จับอะไรทะลวงเข้าไปตีปกติไม่นะ Knock Off ยังไงต่อ Earthquake มากันได้ใช้เอ้าชิบหาย กดอิลูฟุนครับ เต็มเต็มเอ้าเฮ้ยไม่เข้าฉากครับก็โอเคครับไปครับซิจิเบิร์ดครับมาแล้ว Knock Off เข้าไปจับครับอ้าวเสร็จครับอย่างนี้เคาน์เตอร์นี่เลย Ice Punch เข้าไปเต็มๆครับเรียบร้อยครับ โอเคครับตอนนี้ก็1เท่าแล้ว เฮ้ย ยากนะเนี่ย เหมือนไม่ง่ายเลย เจอ Shadow Mewtwo เข้มๆนะเนี่ยมันเข้มจริง รอบสุดท้ายครับ final round ครับเดียชิปเปิดครับเพื่อเพิ่มเกจครับใส่บีมาครับการที่เคาน์เตอร์ Earthquake มากันได้ยังไง Vortex เหรอตีเข้าไปตีขีดน้ำแข็งมาโอ้โห อุตส่าห์สไลด์น้ำแข็งมาโดนเคาน์เตอร์มาครับอะไรดาบสองท่านไม่โดนเว้ยตีเข้าไปยังไง Night Slash ตีปกติครับ แล้วก็ Knock Off ครับลดเกจไปก่อน Knock Off นี่เป็นท่าที่ดีมากสำหรับ Shadow Mewtwo นะครับ Night Slash ไม่โดนครับโอ้โห มันหันกลับมาจับเลยครับ
チャンス必ず来るよ。
จับปะวะจับปะโอ้โหเขาแปลงครับ Mega Shadow มี2 X ครับจับนั่นไง
透明ゲートよ。
ยืนมาเช็ดอย่างนี้ต้องจับอยู่แล้วยังไงต่อครับไปครับซีเจเบิร์ด มายังไง Knock Off ไปไม่ถึงครับโอ้ยไม่น่าซ่าครับ Knock Off ฟรีเลยโดนจับครับรถเยอะมากครับ ยังไงต่อ Wave ครับ Wave มากันได้มีลูกไอดาบสองท่ามากันได้ บุกยังไงดีโอ้ยไม่ไกลนะดาบสองท่าเนี่ยจับอีกแล้วโอ้ย บ้าจริงเหลือ18ครับเขาใช้จิราชีก็เพิ่มเกรดครับ ยังไงดีเข้าไงดีวะเนี่ยใช้จิราชีเหมือนกันครับเพิ่มเกรดเหมือนกัน Thunder มากันได้ โอ้ยมันอย่างนี้เลยเนี่ยเอาจริงดิโอ้ไม่รู้จะเข้ายังไงแล้วอะ คือเขาเล่นแบบกระโดดปลาแล้วถอยหลังปลาแล้วก็ถอยหลังฮะ แต่เอาเถอะ <laughs> คือผมก็สู้ไม่ไหวแล้วจริงๆโอเคครับงั้นเราก็มาดูกันต่อครับในคู่ต่อไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ฮะเราเจอแล้วนะครับสำหรับคู่ต่อไปนะฮะ มาดูครับสำหรับรอบนี้ฮะเราเจอกับมิวทูนะครับ E5 นะฮะเล่นมาทั้งหมด9ครั้งครับชนะมาทั้งหมด4ครั้งเองก็แพ้ประมาณ5ครั้งอ่ะเกมนี้เป็นเกมที่10ของเขานะครับ rate win เขาอยู่ที่ประมาณ 44.44% นะครับจากประเทศเยอรมนีนะฮะ มิวทู ล่าสุดเราเจอกับ ใครนะเจอกับซีโร่ใช่ไหมครับ คราวนี้เจอกับ E5
さあ、
44% นี่น่าจะเล่นเป็นนะ
バトルが始まるよ。張り切っていこう。
มา แต่ผมได้มิวทูเนี่ยผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างไม่ค่อยชอบมานิล่านะครับเพราะว่าท่ามันค่อนข้างจะ
自分のポケモンを信じて頑張ってね。
ตีทะลุเคาน์เตอร์บ่อยมากครับนี่เนี่ยตีเข้าไป Knock Off เข้าไปติดรถเกตไปก่อนจับครับเคาน์เตอร์พอดีด้วยนี่นะไอพันเข้าไปเต็มเหนียว มาวางน้ำแข็งครับ อ้าวติดไปเสร็จเลยครับ นี่นะตีฟรีๆเลยกระโดดทะลวงเข้าไปแล้วท่าเคาน์เตอร์ของมิวทูนี่คือจุดอ่อนมากครับข้างบนเนี่ยเพราะว่ามันจะเคาน์เตอร์ด้านล่างนะฮะเคาน์เตอร์บ่อยมากครับคนนี้นี่เดาถูกมากด้วย มาจะทำไงต่อจะจับหรือเปล่า ปาน้ำแข็งไปกันได้นะหมุนโอ้ยชิบหายโอ้โดนไปหน่อยนึงนี่เนี่ยปาน้ำแข็งไปครับเรียบร้อยครับอันนี้น่าชื่อว่าไอบอลนะรู้สึกจะชื่อว่าไอบอล โอเคมานำไปก่อนครับ
次もこの調子でいっちゃおう。
1-0ดูมิวทูจะไม่ค่อยเข้มนะฮะ แต่สัมผัสได้ว่าเขาน่าจะกด combo เป็นแต่เหมือนเขาจะระวังตัวผมอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอะไรไฟสปินไลท์ใส่ครับมากันได้โอ้ยกันจะสวนพอดีครับใส่ครับมากันได้ครับสวนเลยครับนี่นะ
自分のポケモンを信じて頑張ってね。
เรื่อง speed ต้องยกให้มานิวล่า Night Slash ไม่ถึงครับ Night Slash อีกทีหนึ่งโอ้โหติดเคาน์เตอร์ครับ เอ้ยเขาไม่ combo ต่อว่ะทะลวงเข้าไปจะจับฮะนี่ตีปกติครับโอ้กดผิดจะกด agility ช้ามาโอ้โดนดิกด้าครับใช้ท่าดิกกลับมา นี่ agility แล้วก็ Fury Sweep แล้วก็ Fake Out ต่อไปทีนึงแล้วก็ Knock Off กันได้ กำลังเคาน์เตอร์พอดีก็โดนจับครับ โอ้คลิด้วยครับเลือดเหลือ98ครับ เดี๋ยวเคาน์เตอร์ครับโอ้เคาน์เตอร์เขาออกก่อน barrier อะไรไปครับ CG Burst ครับมา Knock Off เข้าไปอย่าเพิ่ง Hyper Beam หยุดก่อนจับครับจับไม่ได้ครับโอ้โหโดนตีปกติเข้ามาครับแล้วก็ Psycho Cut เข้ามาเต็มเหนียวเลยเลือดเหลือ11ครับตอนนี้เดี๋ยวโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าโดนนั่นแหละ critical hit ด้วยนี่แน่ Sonic Slash เหลือ37ครับสำหรับมิวทูหวานน้ำแข็งก่อนพุ่งเข้าไปได้ไหมยังไงดูเชิงกันน้ำมาก Dig Down มาครับกันได้ด้วยท่า Dig Wave มากันได้ Wave มากันได้เดี๋ยวหาโอกาสอยู่ตอนนี้ล่ะ เรียบร้อยโอ้ เกือบแพ้แล้วผมหาช่องว่างอยู่เหมือนกันที่เขาจะจบท่าปุ๊บมันจะมีเขาเรียกอะไรนะมันจะมีช่วงฟรีอยู่ซึ่งเราจะสามารถเข้าไปตีฟรีได้นะฮะ โอเคครับก็ มาดูกันต่อครับในคู่สุดท้ายกันเลยครับ โอเคครับก็มาดูกันต่อครับในคู่สุดท้ายกันเลยนะฮะ เอาละครับสำหรับรอบนี้นะฮะรอบสุดท้ายเจอกับชิโดรัวนะฮะคนแรกเลยนี่หว่าที่เราเจอกันในตอนต้นคลิปนะครับ โอ้200นะฮะเหมือนเดิมนะครับ ตั้งแต่เล่นมาตลอดคลิปนี้นะครับเราไม่เจอคนเข้มๆเลยนะครับ เข้มๆก็มีแค่รอบเดียวนะก็คือ Shadow Me 2 นะครับ นั่งหาตั้งนานนะกว่าจะเจอคนเข้มๆเนี่ยแต่ก็เอาเถอะ มันมีแค่นี้แหละเจอพวก E5 บ่อยมากเลยนะ ประมาณแถวๆ E นี่แหละมาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับ มายิงอุ้ยเหมือนจะเรียนรู้ก็มีท่าใหม่ด้วยครับวิววิแบบชาร์จครับ มีท่าควงด้วยสโมกมากันได้ หวานน้ำแข็งทิ้งตัวลงมาไม่โดนนี่จังหวะนี้เลยครับ พุ่งเข้าไปเลย ในสไลด์โอ้ติดสโมกครับโอ้โหมีเฮกเดี๋ยวทำไมมันรู้สึกเหมือนมันเป็นคนละคนกับตะกี้เลยวะเนี่ยวิวิมาครับกันได้ครับโอ้โหติดอีตีมือมันเนี่ยโอ้ในสไลด์ไม่เข้าครับโอ้โห วิววิเสร็จปุ๊บโดนเฮกต่อครับยิ่งมีสภาวะติดลบ debuff อยู่จะเฮกจะแรงขึ้นนะครับเนี่ย Knock Off เข้าไปจับครับจับไม่โดนก็โดน smoke ครับโอ้ เฮ้ย มันกักฝีมือวะเนี่ยมันต่างกันรอบแรกมากเลยนะที่เราเจอครั้งแรกอ่ะ เอาใหม่ครับใช้จิราชิเหมือนเดิมครับ มาตอนที่รอบที่2ครับ มาวิ่งครับนำร่องออกบีมาไม่โดนยังไงปาน้ำแข็งไปติด smoke พุ่งมาแล้วตีเข้าไปกันได้นะชาร์จตีเข้าไปไม่ปล่อยกาดด้วยเตะเข้าไปครับสไลด์น้ำแข็ง มา Rider Kick ไปแล้วแล้วก็ Night Slash ติดเคาน์เตอร์ครับโอ้เป็น smoke ด้วยโอ้แขนมันยาวไปไหนวะเนี่ยมันกวาดข้างบนด้วยอะ วิววิบเหรอฮะนี่ต้องเจอนี่ Icicle Crash หน่อยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เลยนี่ใน Icicle Crash ลืมไปเลยว่ามีท่านี้เนี่ย Knock Off เข้าไปครับตีเข้าไปครับสลัดหลุดนี่แน่ Knock Off ไปอีกทีนึงเกมแทบไม่มีแล้วเพื่อนลงมาตีปกติต่อครับแล้วก็ท้าตีเข้าไปแตะเข้าไปแล้วตามด้วย Knock Off กันได้แล้วฮะเขาใช้ฟอกโกครับ กันได้กันได้นี่นะโอ้โหติดวิววิไปแล้วเฮกอะไรรู้รอบแรกโดนมาเยอะแล้วเคาน์เตอร์แล้วโดนด้วยเคาน์เตอร์เหมือนกัน มาลงมา Icicle Crash ยิงเข้าไป Icicle Crash แล้วก็ทะลวงตีปกติครับเรียบร้อยครับ โอเค ตอนนี้ก็ตีตื้นมาได้ครับ1เท่า ที่น่ากลัวจริงๆครับก็คือโดน Will-Wisp เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะกด Hex เลย นี่คือเป็น combo ของเขาเลยนะครับผมต้องรีบกดกระโดดทันที
ポケモンを信じて。
ยิงลูกไฟเหรอฮะ ยิงไม่ดียิงไม่ดี นั่นแหละจังหวะนี้เลยนั่นแหละใช่เลยโอ้โหเคาน์เตอร์ทันอีกโอ้บ้าจริง เดี๋ยวมาหาตั้งหลักก่อนนี่ทะลวงผ่านมาแล้วนี่นะ Knock Off เข้าไป Night Slash โอ้ยยิงเป๊ะเป๊ะเป๊ะโอ้ยกันทันกันทันกันทัน Night Slash โอ้ยนั่นไงเกือบแล้วเกือบแล้ว Hex เหรอ Hex เหรอฮะ นี่นะทะลวงโอ้ติดเคาน์เตอร์ครับโอ้ติด wall อีกเขารีบถอยหลังตั้งหลักเลยครับเนี่ยวิวิปมากันได้โอ้โห มี Hex อีกนะ บ้าจริงเหลือ65ครับเดี๋ยวเราต้องไม่แพ้เว้ยไปครับซีจีเบิร์ดครับมา Icicle Crash ครับ Icicle Crash นี่ทำได้2ครั้งนะสำหรับตอนแปลงซิจี้เบิร์ดครับแล้วก็ Sonic Slash นั่นแหละได้ด้วย มาแล้วจะประชิดต้องใช้ให้คุ้มมาแบบ critical hit เป็นไงครับเหลือ169ครับตามต่อติดตามผลงานจับต่อครับ แยกล่างข่วนเข้าไป นี่ทุบเข้าไปด้วย Knock Off ทุบเข้าไปด้วย Knock Off เรียบร้อยครับสำหรับรอบนี้ครับรอบสุดท้ายนะฮะ ก็โชคดีมากฮะที่เราไม่เจอคนเข้มๆนะครับเพราะว่ามานิล่าเราก็ไม่เข้มเลย เล่นแค่นี้ก็รู้สึกว่ามันก็ตึงมือแล้วนะมานิล่าก็ไม่ใช่ตัวที่แบบจะร้ายกาจขนาดที่ผมจะสามารถเอามาพลิกเกมได้นะครับผลโหวตนะครับครั้งต่อไปครับตัวต่อไปผมจะเอาอันดับ2นะครับไม่เอาอันดับ1นะฮะเพราะรู้สึกว่ามันทิ้งขาดมากขอเป็นอันดับ2นะครับโอเคก็ใครที่ชื่นชอบมานิล่านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามมันด้วยนะครับแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ